ฮ่าฮ่า ลัคนาราศีตุล กับดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลัง สองห้าหกหก อยากฟังแล้วล่ะสิ ชาวลัคนาราศีตุล ครึ่งปีหลังคุณจะเป็นอย่างไร บอกข่าวดีก่อนเลย ราหูจะย้ายออกจากการเล็งลัคนาของคุณในช่วงอะไรรู้ไหม ในช่วงประมาณกลางกลางเดือนตุลาคม นะ แต่แม่งดันหาย้ายไปทำมุมปลายหอกกับชาวตุล เพราะว่ามันไปทำมุมปลายหอกไง ราหูกับมฤตยูไง โอ้แม่งติดตรงนี้นิดนึง แต่ไม่เป็นไรล่ะ นะ ส่วนใหญ่แล้วดาวที่มีการโคจรแบบนี้ ดาวพฤหัสยังเล็งลัคนาของคุณอยู่แบบนี้ เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้นนะครับ จะโชคดีในเรื่องของการทำมาหากิน นะ โชคดีในเรื่องของการทำมาหากิน โดยเฉพาะกันยาตุลาเนี่ย ดาวเจ้าตัวไปเป็นลาภะเนี่ย โอ้โห การเงินจะดีสุดๆนะ การเงินจะดีสุดๆ แล้วก็หยิบจับอะไรก็ล้วนแล้วแต่เป็นเงินเป็นทองทั้งสิ้น อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีตุลนั้น นะครับ คุณจะเป็นชาวลัคนาราศีตุลที่จะมีแต่คนนะครับ ห้อมล้อม จะมีแต่คนอยากที่จะเข้ามามี ไมตรีด้วย เหมือนคุณจะมีลู่ทางอะไรสักอย่างหนึ่งให้เขาได้เป็นประโยชน์กับเขาด้วย หรือเป็นประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่อะไรก็แล้วแต่เถอะ เหตุผลเพราะว่าดาวพฤหัสที่เล็งลัคนานั้นเป็นราชาโชค พฤหัสเล็งลัคเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ ความสำเร็จที่ได้มาแต่โดยง่าย นะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีตุล ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นนะครับ หาเงินได้เยอะมาก ตั้งแต่ช่วงครึ่งปีหลังตรงนี้เป็นต้นไป การเงินจะมาหลายทาง โอกาสมาหลายอย่าง มีโอกาสจะไปทำงานพิเศษ เป็นงานที่สอง งานที่สาม มีโอกาสที่ตัวของคุณเองนั้นจะได้รับโอกาสจากคนอื่นเอื้อให้ ปีนี้อ่อนน้อมถ่อมตัวกับผู้ใหญ่นะครับ แต่จริงๆชาวตุลเป็นคนนิสัยดีอยู่แล้ว ไม่ใช่คนขวางโลก เป็นคนเขาเรียกว่ารู้ทิศทางลมอยู่แล้วว่าควรจะทำอย่างไร แล้วคุณก็เป็นคนที่สามารถที่จะบริหารอารมณ์ต่างๆของตัวเองได้ดี คุณเป็นเสมือนตราชั่งอ่ะ เออ ชาวตุลอ่ะดูภาพตราชั่งนี่เห็นไหม คุณเป็นเหมือนตราชั่งอ่ะ ที่รู้จักอะไรผิดถูกได้โดยที่ไม่ต้องไป เออเขาเรียกว่า ไปคิดอะไรเยอะ คุณจึงเป็นคนที่รู้เวล่ำเวลา รู้กาลเทศะ และสิ่งเหล่านี้เป็นข้อดีของชาวลัคนาราศีตุลอย่างมากในช่วงครึ่งปีหลัง นะครับต้องบอกว่าทั้งงานและเงินนั้น work มากๆอ้าวแล้วเรื่องความรักอ่ะเออ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับคนโสดอยู่นะจะได้พบคู่ ได้พบคนที่ถูกใจ นะ นะครับได้พบคู่พบคนที่ถูกใจอิทธิพลจากดาวพฤหัสที่เป็นราชาโชคเล็งลัคนาของคุณ คนโสดนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะต้องมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องความรักเรื่องคู่ครอง แต่ก็จะไปที่ทางที่ดีผมไม่ห่วงในสองกรณีนี้แต่ผมเป็นห่วงใครที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลแล้วมีรักซ้อนหรือคบซ้อนอยู่ นะต้องบอกเลยว่าจากครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังเนี่ยแม่งแทบต้องเอาตีนไก่หน้าผากนะครับยุ่งใจชิบหายเลยนะดูหน้าซินแสหมิงนะยุ่งใจชิบหายเลยนะครับ มักจะมีเรื่องยุ่งยุ่งจุกจิก นะครับมีคนบ่อนทำลายให้เราเสียชื่อเสียง นะครับบอกกันตามดวงนี่แหละเพราะว่าอะไรดาวมันก็มีความเด่นชัด นะชาวลัคนาราศีตุล ระวังนะครับคนถ้าเกิดคุณมีการคบซ้อนอยู่สิ่งเหล่านี้จะนำปัญหามาให้คุณอย่างมาก ปัญหาก็อาจจะมาจากคนที่เป็นคบซ้อนของคุณหรือคนอื่นที่แม่งอยากจะมาเสือกรู้เรื่องของคุณก็ได้ ทั้งสองอย่างเลยเอาบางคนมันไม่ได้มาเกี่ยวอะไรกับชีวิตเราหรอกแต่มันก็เป็นขาเสือกอะอยากรู้อยากเอาเรื่องของเราไปพูดต่อฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกชาวลัคนาราศีตุลให้ระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ให้ดีไม่ว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีตุลที่เป็นเพศหญิงหรือชาวลัคนาราศีตุลที่เป็นเพศชายนะครับ นะครับต้องบอกกันตรงๆเนี่ยเพราะว่าจากดาวมันอ่านเป็นแบบอื่นไม่ได้เลยนะนี่คือสิ่งที่อยากจะย้ำกับชาวลัคนาราศีตุล โดยเฉพาะโดยเฉพาะนะครับช่วงมิถุนายนกรกฎานี่แหละยุ่งใจชิบหายอุ้ยตายแล้วทำไมหลุดพูดอย่างนี้ไปแต่มันเป็นเรื่องจริงครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงประมาณเดือนตุลาคม ช่วงนั้นดาวอังคารดาวเจ้าเรือนคู่ครองมาทับลัคได้ตำแหน่งเป็นประโอ้ยวุ่นวายน่าดูนะก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนี่วุ่นวายสำหรับท่านที่เป็นนักคบซ้อนนะครับ ส่วนท่านอื่นๆแล้วที่มีคู่แล้วรักกันดีอยู่เพราะพื้นฐานดวงแต่ละคนต่างกันที่มีคู่แล้วรักกันดีอยู่ก็พากันเจริญรุ่งเรืองนะ ซินแสหมิงขอให้ชาวไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมดเดี๋ยวสุขภาพลืมได้ไงเล่า สุขภาพร่างกาย ระวังนะครับดาวทำมุมปลายหอกอยู่ขับรถขับราระวังแล้วก็เรื่องคิดเครียดจุกจิกพยายาม อย่าไปเอาอะไรมายุ่งยากใจเยอะนะนะครับมีอะไรที่เราทำแล้วเป็นประโยชน์ทำไปนะไม่งั้นมันจะเครียดง่ายครึ่งปีหลังนะซินแสหมิงไปก่อนชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านโชคดีครับ สำนักมังกรทองซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งและ สิบสอง ลัคนาราศี ทางสำนักมังกรทองซินแสหมิงยังมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับท่านที่สนใจจำนวนมาก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID at masterming หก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  ขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการ ขอบคุณครับ